สำหรับราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ทางเวสต์เท็กซัสแล้วก็เบรนท์รู้สึกว่าปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขยับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งสองตลาดนะครับ ตัว WTI ที่สหรัฐนะครับ
ค่ะ
ก็ขยับเพิ่มขึ้นไป 48 เซนต์นะครับ ไปอยู่ที่ 97 เหรียญ51 เซนต์นะครับ ส่วนตัวเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนก็ขึ้นไป 53 เซนต์อยู่ที่ 118 เหรียญ66 เซนต์นะครับ
ค่ะสาเหตุเป็นเพราะอะไรคะ
ครับสาเห ตุหลักก็จะมาจากการคาดการณ์ในส่วนของการใช้น้ำมันทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
โดยสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐหรือ EIA นะครับ ก็ปรับเพิ่มการคาดการณ์ในส่วนของอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกขึ้นอีกประมาณ 110,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ อยู่ที่ 1,050,000 บาร์เรลต่อวันแล้วนะครับ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่าอุปสงค์ทั่วโลกเนี่ยจะส่งผลให้ตลาดน้ำมันเป็นตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ในขณะที่ในฝั่งของกลุ่มโอเปกเองนะครับ ก็คาดการณ์การใช้น้ำมันทั่วโลกเพิ่มขึ้นเช่นกันประมาณ
ค่ะ
80,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ ก็อยู่ที่ 800,000 เศษนะครับ ก็ทั้งสองปัจจัยนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคาดการณ์สต็อกน้ำมันในคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนน้ำมันดิบเนี่ยมองว่าสต็อกน้ำมันจะปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณสัก 2.4 ล้านบาร์เรลนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีสถาบันปิโตรเลียมด้านพลังงานของสหรัฐหรือว่า
อืม
API นะครับ ที่รายงานตัวเลขมาก่อนหน้าในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ ว่าปรับตัวลดลง 2.3 ล้านบาร์เรล ก็เลยเป็นสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แล้วก็เป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติมเข้ามาในตลาดครับ
ค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีปัจจัยบวกนะคะต่อตลาดน้ำมันเยอะเลยในช่วงนี้นะคะมาตรวจสอบสำหรับน้ำมันสำเร็จรูปสิงคโปร์กันบ้างดีกว่านะคะหลังจากก็ปิดตลาดไปวันนี้ก็เปิดทำการมาแล้วนะคะทิศทางที่ทางด้านของคุณณัฐพลมองไว้นี่ถ้าเปิดออกมาน้ำมันสำเร็จรูปจะเป็นยังไงคะ
ครับก็น้ำมันสิงคโปร์นะครับ ก็ปิดไปตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ตอนบ่ายนะครับ แล้วก็วันจันทร์อังคารเนื่องในวันตรุษจีนนะครับ
ค่ะ
ส่วนการซื้อขายเช้านี้นะครับ ก็มีทิศทางขยับเพิ่มขึ้นประมาณสัก 50 เซนต์นะครับ ก็ตามราคาตลาดโลกไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ค่าการตลาดในบ้านเราจะเป็นยังไงต่อไปคะเพราะว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ย เฉลี่ยนะคะก็น่าเป็นห่วงทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลเลยค่ะ
ครับใช่ครับก็อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับค่าการตลาดในส่วนของแก๊สโซฮอล์ตอนนี้อยู่ประมาณ 90 ถึง 1 บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนของดีเซลเนี่ยก็อยู่ประมาณสักบาท 20 เองนะครับ
อืม
ก็เมื่อวันก่อนก็มีการปรับในส่วนของราคาขายปลีกเบนซินและโซฮอล์ขึ้นมา 50 สตางค์นะครับในวันที่ 12 ก็แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นผลเนื่องจากการปรับเพิ่มเงินกองทุนของกลุ่มเบนซินนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดราคาตลาดโลกยังยืนในระดับสูงขนาดนี้ก็อาจจะต้องปรับราคาขายปลีกอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือมีการปรับขึ้นโดยไม่ได้ใช้กลไกของกบง.แล้ว
ใช่ครับ
นะคะอะไรค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณณัฐพลวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะก็คงจะต้องดูแล้วกันนะคะว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปสิงคโปร์จะออกมาในรูปแบบไหนแล้วก็ในส่วนของบ้านเราเองตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ